อ่ะนี่ครับ พุ้นกระทงครับเพิ่นเฮ็ดอยู่อาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่า หยิบใบตุงใบตองครับมาเฮ็ดประดับประดาเป็นรูปพญานาคเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดเองครับเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นบ่ได้จ้างเด้เพิ่นว่าเพิ่นก็พุ้น หยิบใบตุงใบตองอยู่พุ้นโอ้ย คุณครับ ทานเนาะ กระทงตอนเย็นเนี่ยครับเพิ่นจะไปลอยอยู่ที่ ตลาดสดกุดละคำหรือว่าเทศบาลตำบลกุดละคำเพิ่นจัดบ่องไว้ให้ลอยกระทงครับ ช่วงเย็นๆนะครับเด้อพี่น้อง FC ที่อยู่ในช่องเสี่ยบอยหมูสดบ้านไก่เรือนเคียงสอฤาษีห้วยน้ำเที่ยงก็แวะมา เชิญชวนเที่ยวงานลอยกระทงอยู่ที่เทศบาลตำบลกุดละคำนะครับเนาะ พุ้น โอ้โหเพิ่นสิเห็นก่อนซะละเนาะโอ้กุดละคำคือเฮ็ดงานแท้เนาะเพิ่นมาทางบ้านของไรพุ่นนะ นี่ครับ กระทงครับ สวยมาก โอ้เดี๋ยวมันมืดมันมืดแสงไฟมันมืดเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวผมพามาเดินดูอยู่ตรงนี้ นี่ เบิ่งรถแห่เพิ่นครับคุณสวัสดีครับ FC 35 ท่าน เดี๋ยวผมหามุมก่อนมันย้อนแสง มันย้อนแสง นี่ครับถ่ายให้ดูซะก่อนมันย้อนแสงเดี๋ยวหาตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง นี่เดี๋ยวครับ กระทง แล้วอะไรข้างนี้อีกข้างนี้ครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคเจ็ดหัว นี่ครับเนี่ย สวยมากครับเนี่ย ของขบวนบ้านห้องไร่ครับห้องไร่ นี่ ยังไงครับ พญานาคเจ็ดหัว นี่ครับ เฮ็ดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่าหาใบตรงใบตองเงียบอยู่เดี๋ยวนี้ นี่ครับ ช่วงเย็นนะครับเนาะมีการประกวดนางนพมาศด้วยนะครับเนาะ ก็ยังไม่รู้ว่าจำปาดง ส่งใครเข้าประกวดเนาะกุดระคำก็มี สามัคคีพัฒนาสันติสุขกุดระคำ ครับ อันนี้ก็จะเป็น พญานาคเนาะ กุดะโอ้โห งามขนาดครับงามขนาด กุดะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ FC 24 ท่าน สวัสดีแม่น้อย แม่น้อยสกิดข่าวนะครับเนาะฝากเข้าไปกดติดตามช่องแม่น้อยด้วยนะครับ นี่ครับ ใกล้สิแล้วแล้วไปแห่บ่าย 3บ่าย 3 โมงครับบ่าย 3 โมง นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ F24 ท่าน สวัสดีแม่แม่ทุกท่านที่อยู่ทั้งนอกทั้งในต่างประเทศ สวัสดีแม่แม่ที่อยู่ประเทศอเมริกา กระทงครับ เดี๋ยวผมจะพา FC ไปไลฟ์สดไปดู หลายๆบ้านเนาะที่กำลังเตรียมกระทงเนาะครับเนาะ ไปดูกระทงจำปาดงหน่อยเพิ่นว่าโอ้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง กระทงจำปาดงเดี๋ยวผมโทรหาผู้ใหญ่บ้านซะก่อน ว่ากระทงเขาไปตั้งอยู่ไหน จำปาดง เดี๋ยวจะพา FC ไปไลฟ์สด อยู่ที่จำปาดงใครๆก็อยากเห็นกระทงจำปาดงกระทงของ หมู่บ้านลุงพลป้าแตนเนาะเดี๋ยวผมจะพา FC ที่อยู่ในช่องผมโอ้เดี๋ยว มาอ่านข่าวกล้องให้เบิ้งเนี่ย FC อยากเห็นเดี๋ยว พูดอ่ะโอ้ เดี๋ยวเปิดกล้องก่อนเปิดกล้องก่อน ใส่พูดอ่ะ โอ้นางงามในวรรณคดีสุนทรภู่บ่ สุนทรภู่ พูดอ่ะบาดเอามาโซ่ตัวนี่แหละ จำปาดง ก็จะมีนางนพมาศเหมือนกัน พูดอ่ะ นางงามในวรรณคดีพระอภัยมณีเนาะโอ้ พูดอ่ะ นางงามนี่คือสวยธรรมชาติไม่มีการศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้นนะ <laughs> นี่ครับนางงามครับส่งเข้าประกวด อ๋อนางนพมาศห้องไร่ยังไม่มาเนาะไปแต่งตัวอยู่กำลังนั่งเครื่องบินไปแต่งตัวอยู่แต่ว่าอันนี้ก็คือ นางงามบ้านห้องไร่เนาะนี่ครับสวัสดีครับ FC 37 ท่านตอนนี้เนาะ คุณโอ้โห นะครับเนาะอันนี้ก็คือนางงามอยู่ในวรรณคดีไม่เสริมแต่งไม่ตกแต่งเนาะไม่มีการศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้นครับวะ <laughs> เอา มาถึงแล้วมาถึงแล้วเหรอ โอ้ยจังไดจังสิได้ถ่ายรูปน้ำนนเนาะ นี่อันนี้ก็คือ เสียรณชัย จัดเต็มวันนี้นะโอ้ลูกน้องก็ ให้แต่งตัวมาทุกคนได้ เรามาดูฝั่งนี้ ใส่โอ้มารายงานตัวหน่อยหน่อยมารายงานตัวฝาก FC หน่อยนี่FC กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะ มาชี้แจงหน่อย ครับผม ฝากไปถึงอันแม่บ้านที่อยู่ขายหมูอยู่สี่แยกดูเป็นอย่างคือเดี๋ยวเบิร์ดไปแต่งงานมาเขาเบิ่งอยู่ในซ่องอยู่เดี๋ยวนี้
เออถูกต้องเสีย
ครับผม
เว้าให้ถูกต้องแล้ว
ปีหน้าแต่งน้ำกันค่ะ
เชิญส่วนอันเจอยู่เฮือนนั่นนี่นะเพิ่นคือบ่ไปน้ำมูแท้เดี๋ยวนี้
คนติดภารกิจลูกค่ะ
อย่าเพิ่งจะเงินหลายพ่อแล้วเงินน่ะมันมีแล้วมันมี
ติดภารกิจลูกเนาะ นี่ครับมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเนาะ โอ้จะถ่ายรูปเด้อ ถ่ายรูปไหมนะ บอกว่าถ่ายหลายคนนี่นะ มาถ่ายรูป ถ่ายแบบไหนวะ สวัสดีครับ FC 35 ท่านตอนนี้เนาะ นี่ มีแต่คนสวยๆ FC ว่า37ท่านตอนนี้เนาะอลังการงานสร้างมาก เป็นจังไหนเนาะนกน้อยสตอรี่เพิ่นก็ฝากไปอยู่เด้อปีหน้าเอาน้ำกันเด้อไปแต่งน้ำกันเด้อเพิ่นว่า <laughs> นางงามในวรรณคดีสุนทรภู่เนาะหรือว่า สวัสดีครับ FC 37ท่านขอบคุณครับขอบคุณครับFC เดี๋ยวเพิ่นก็จะออกมาข้างนอกก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูจำปาดงครับ FC ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูจำปาดง สวยงามมากเลยค่ะเพิ่นว่าโอ้ครับผมฮะ เจ้าของร้านเฮ็ดเองเลยบอก โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ FC พุทธเจ้าของร้านเฮ็ดเองเลยพุทธ โอ้ เอาลงมาลงมา ปาดกระทงกระทงกระทง กำลังจะไปแล้ว แห่บ่าย 3 โมงครับอันนี้แต่งตัวเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือนางงามในวรรณคดีไทยเนาะนี่ครับ สวยงามอลังตาตามท้องเรื่องพอนะ <laughs> นางงามในวรรณคดีครับ นางงาม เบิ่งนางงามแน่เพื่อว่า FC อยากเห็นนางงาม โอ้สวัสดีครับพ่อนิ่มบ้านไร่ผู้หลวงฮะ
คนละแบบกันเลย
อะไร <laughs> เปิดตัวซะก่อนเนาะเปิดตัวให้เห็นก่อนทุกบ้านนางงามในวรรณคดี นะ เอาพ่อนิ่มก็จะกินอะไรครับ
เสียบอย พี่อยากยืนอยู่ตรงกลางกับลูกๆนี่ได้ไหมให้พี่ออกน้อยหน่อยหน่อยนึง
โอ้ <laughs> สวัสดี FC ทั่วโลกเนาะตอนนี้นะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นอย่างงี้ผมสอบถามหน่อยเป็นไงดีใจไหมวันนี้นะที่อยู่กับลูกๆวันนี้นะ
โอ้ดีใจค่ะดีใจมากๆอยู่แล้วลูกคนสวยค่ะ
อ๋อดีใจมากๆเนาะ โอ้โห อันนี้คือเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับผ้าไหมผ้าคามอ๋อเอามาฝากร้านไว้เลยครับเผื่อ FC อยากได้เนาะ
คุณแต้มผ้าคำกุฎคำนะคะ
กุดคำเนาะขายผ้าคามเนาะ
ได้เลยค่ะคนสวยๆนี่แหละค่ะ
โอ้ครับผม
โอเค
ครับผมบ๊ายบายครับผม ใส่เอามาโซ่ FC บ้างด้วยอันนี้นะกระทง มาดูกระทงปลาอันนี้คือเป็นเจ้าของห้างบิ๊กมอลนะครับเนาะอันนี้เอาโปรโมทกันสิขออยู่ดอกแค่กระป๋องสองกระป๋องอยู่ดอก <laughs> นี่ครับนางงามเนาะครับเนาะ ตัวละครอยู่ในวรรณคดีไทยเนาะนี่ครับอู้อยู่ในภูมิงามๆครับ เอาสิถ่ายรูปบ่ถ่ายเลยไหม
เอาเลยครับ
ถ่ายรูปเอาถ่ายผมเนี่ยผมอยากเข้ากล้องผมอยากเข้ากล้อง อันนี้เอา
ไปถ่ายกับรถโอ้
ไปถ่ายตรงนี้ปะจะงามปะมาถ่ายตรงนี้ปะออกมาเดี๋ยวเอาร่วมเก็บภาพ มาเอามาถ่ายรูปพี่เอามาถ่ายรูปพี่ ใส่เอาออกให้อย่างล้น นี่มาถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปพี่ นี่มาอยู่ตรงนี้ถ่ายรูปมันจะสวย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ FC ครับ ร้านอยู่ตรงไหนร้านผ้าคามอ๋ออยู่ที่กุดคำนี่ครับพ่อนิ่มอยู่กุดคำร้านผ้าคาม เบื้องหน้านางงามแน่เพิ่นว่าโอ้สวัสดีครับ FC 41 ท่านเนาะคุณอามีแต่ผู้งามๆสาวโสดโสดบ้างไม่โสดบ้างเนาะก็หลายคน
เราเรียกว่าโสดวันนี้
ฮะ
โสดวันนี้
โสดวันนี้บอก
โสดตั้งแต่เช้าถึงเย็น
โอ้วันนี้ก็โสดตั้งแต่เช้าจนเย็นเนาะ
โสดตั้งแต่เช้าถึงเย็น
อันนี้โสดไหมโสดไหมมาฝากหน่อยว่าโสดไหม
โสดยิ่งกว่าโสดอีก
โสดยิ่งกว่าโสดเนาะ เนี่ยครับเนาะ
โสดไม่พอสวดด้วย
ค่าดองนา 50%นะ
ฮะ
ท่านผู้ใดหาให้ค่าดอง50%
5% เลยบอก
50เลย
50ป้าไปขายที่ดินได้แต่3% อันนี้ได้50% เลยถ้าหาผัวให้ได้บ่เนาะ
ใช่
โอ้โหครับผม FC ที่อยู่ในช่องผมตอนนี้
โอ้
41 ท่านเนาะ
มันจะแพงมาเยอะ
เพิ่นจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผมได้ถ้าเพิ่นหาผัวได้เพิ่นว่า <laughs> ให้ 50% ป้าได้หลายกว่าขายที่ดินอีก
50%
3% อันนี้ตั้ง50 50%
50% แบ่งคนละครึ่งเลย
แบ่งคนละครึ่งเลยค่าดอกเนาะโอ
ใช่คนละครึ่งเลย้
ตัดกันนะ
ครับผมครับผมโสดบ่โสด ก็มักคือเก่าค่ะว่า โอ้ไม่อย่างน้อยโสดบ่โสดกับบ่ตีดอกคุณว่าพอนิ่มอันนี้คือ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ เป็น
แทนเยอะจัง
อันนี้เป็นตัวละครวรรณคดีอะไรจะเป็นอะไรนี่
เพื่อนให้มาเป็นแม่นาคีแม่นางนาคีมันเป็นแม่พญาแม่พญานาคี
แม่อะไรนะ แม่พญานาคีเอาพ่อพญาได้บัดนี่
แมน พอพญาข้าเฮ็ดอัน
ใช่
นาคอยู่เลยบ่ได้แต่งน้ำมู
โอ้อันนี้พ่อพญาโอ้อันนั้นนี่ต
แมน อันนั้นลูกนาคี
ัวละครยังเนี่ย ลูกนาคีเอาคือมีผู้ชายพร้อม
แมน ผู้ชายนี่ล่ะผู้ชายถึงมาถึงปลาย
โอ้ผู้ชายนี่สมาถือป้าย
ค่ะ
โอ้อันนี้คือลูกนาคี ลูกนาคีเนาะ
ลูกนาคี
นี่ตัววรรณคดีไทยเนาะ นี่ครับเอาขบวนแห่เขาจะเริ่มตอนไหน
ตอนบ่ายนะคะลงทะเบียนเที่ยงถึงบ่าย
เที่ยงถึงบ่ายโอ้จะนั่งรถคันไหนนี่
ฟังนี่ก็ได้
ฮะ
นั่งคันนั้นค่ะ
โอ้นั่งนึกว่านั่งรถป้ายบิ๊กมอ <laughs> นี่ครับก็บรรยากาศนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้นางงามครับเพิ่นถ่าขึ้นรถอยู่เดี๋ยวนี้แดดล่มล้มตกกะ สู้ฝนบ่ตกดอกมื้อนี้นะ แดดอย่างเดียวมื้อนี้นะ รู้สึกว่านางงามหลายๆท่านเนาะก็ไม่สามารถที่จะนั่งได้เพราะว่ากลัวกระโปรงมาแตกดู
นั่งไม่ได้แล้วค่ะ
มันหัดอิงติ้งอยู่บอก
มันนั่งไม่ได้ ลมมันเย็น
โอ้ลมมันเย็นครับค่าเข็มขัดฮะ
มาแมนไปแต่งแต่เช้าตี 4นะ
ไปตีซี่วันนี้นะ
หิวข้าววันนี้หิวข้าวมากินตอนเช้าวันนี้มันบวมขึ้น
ป้า มากินตอนเช้ามันบวมขึ้นโอ้โห
พ่อหอตี 3
โอ้
พาไปแต่งหน้า
บวมขึ้น บวมขึ้นเลยนั่งก็ได้
โอ้ FC ถามมากันเข้ามาแล้วเนี่ยค่าดองเท่าไหร่ครับว่าเขาจะให้ผมจะได้เปอร์เซ็นต์ 50% ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์โทร 0857449957 ครับ
ค่าดอกเอาไว้แล้ว บอกกันล้างไม่
บอกกันหลังไม่เนาะ
เอายังเปิดเผยไม่ได้
เอายังเปิดเผยไม่ได้
เดี๋ยวจะหมดเปลือก
เอาเพิ่นบอกอีหลีแล้วนี่นะ
นี่อยู่นี่ที่เด็กผมถือว่า
นี่ครับ สวดบ้างไม่สวดบ้างก็มีเนาะ สวดบ้างไม่สวดบ้าง
เนี่ยเขียนไว้อยู่ในกล้อง
นี่ก็บรรยากาศครับอยู่ตอนนี้อยู่ที่ห้างร้านบิ๊กมอลวันนี้ผมก็มาถ่ายบรรยากาศพุ่นนะโอ้มีแต่ภูงามๆ
เก่งๆลูกของแม่มันจะคนสวยมันจะพูดงาม
ครับเดี๋ยวปีหน้าผมจะส่งกัน
แม่
เปิ้นอยู่ร้านหมูให้แม่กลับไปพร้อมร้านหมูอยู่สี่แยกนะ
โอเคโอเคโอเคบอกกัน อุ้ยมันติดไปแล้วร้านหมูนี่มื้อนี้บ้างสิ
ครับผม เอายังรอ ร้านหมูอยู่ที่สี่แยกเนาะ
ปีหน้าแม่ลูกสาวแม่จัดไปเด้อปีหน้าเด้อ
ปีหน้า ปีเมื่อกี้นี้ก็แต่งเหมือนกันแต่ว่าปีนี้เพิ่นว่าเพิ่น ยากน้ำลูกอยู่เพิ่นว่าก็เลยบ่ได้แต่งครับในบ้านผมนี่ละ เดี๋ยวรอเก็บภาพรายละเอียด เอาอย่างนี้ร้านนี้เวลายางขามาต้อนรับจังสิบอก
ต้อนรับอย่างนี้เลย
ป้าทำไมใส่คู่มือบ่แห้งแล้วเนาะจังสิเนาะ
ร้านบิ๊กมอลล์ต้อนรับแบบนี้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC 44ท่านตอนนี้เนาะเรามา ยนโฉมเนาะ วรรณคดีไทยนี่นะครับสวยๆมีแต่คนสวยๆ
อ๋อเป็นนางพญาแหมไปเลย
เอาไปท้ายไปท้ายไปท้าย
อันนั้นก็หันหน้ามาได้จังหน่อยนะ
อันไหนจังน้อยเนี่ย เดี๋ยวเอาชุดเขามานะเอาลูกกัน
เอาคือบุครบที่บัดเนี่ย
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ครับ เดี๋ยวรอ หลายท่านอาจจะยังเห็นตากล้องแล้วล่ะว่าเขาถ่ายกันยังไง โอ้ย นี่ เอามาอันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายทำครับเดี๋ยวกำลัง
นี่นั่งเก้าอี้เนี่ยมีเก้าอี้ฉากอยู่นะ
มาอีก ใส่
เก้าอี้มานั่ง
กระดิ่งมานั่งกระดิ่งมานั่ง
เอายืนก่อนทันไทยยืน
จัด
คือเกาเมื่อกี้คือเกา
เอาหัวนี่ 10 กิโลมาได้น่ะ
ฮะ
10 กิโลเนี่ย
10 กิโลบ่อยู่ทั้งหัวบ่พากันนักบ่
หน้าเราเอียงแบบไหน
อ่า
ทันตาพอดีเลย
ใช่สวัสดีครับ FC 42 ท่านตอนนี้เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมล่ะ เอาเริ่มเลย
เอาได้ไหม
เอาหนึ่งสองสาม
กล่องมันหลอกไว้จน
หลอกแม่ละ
โอเค
เอาท่านี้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 เอาลงทีนี้ท่านี้เอาไปเอาไปเอาไอ้ดื้อ
เอาเสียงเหมือนเดิมเหรอ
เอาเสียงเหมือนเดิมแต่ครบหมดปะ
หนึ่งสองสาม โอเค
มองกล้องนี้นะครับ
หนึ่งสอง สาม
มาเลยแม่รถใช้รถใช้ไปอยู่พุ่นรถใช้ไปอยู่พุ่น
รถ
รอมาสั่น
ข้างเมียเลยก็ได้นะ ข้างเมียเหรอเนาะ
ขออนุญาตจัดเลยครับ
แกเลยบอก
ไทยไทย
จัด
เอ๊ะกล้องอะไร
มาไทยไอ้นั่นเนี่ย
ครับผม
ตัวทิ้งไว้ก่อนนี้ พร้อมเลยบอก ยกโป้ยกก้อยกระบอกเด้อ
หนึ่งสอง
อ่า
ให้บ่อยเบิ้ง
ผมเบิ้งกล้องที่เดิมเอาพร้อม โอเคครับโอเคเรียบร้อย
ใช่แล้ว
แล้วผมเขาดำตัว
ไหน โอ้ก็มาอยู่ข้างป้ายอะไรวะ
แข็งว่ะ
ในขบวน
โอ้ไปทานในกระบวนเนาะสวัสดีครับ FC 46ท่านตอนนี้เนาะสวัสดีครับ แล้วนาง ใส่โอ้อยากถ่าย
เอากระเป๋ามา
พวกเรามาพวกเขารถจะมีครับไหนนั่น
แต่คนขับรถเอาจังแสนเลยบ่
พวกเขาดีกว่า
เอาคือขาวเดี๋ยวบัดนี้ โอ้ สวัสดีครับ FC 44 ท่านตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งขบวนอยู่ที่ตลาดสดกุดเรือคำเนาะตลาดสดกุดเรือคำครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะตอนนี้เนาะ สัญญาณชัดขึ้นชัด กดหนึ่งให้ผมหน่อยครับ
เอาไปรถได้แล้วมัน
อาจจะขึ้นรถแล้วบ่
ขึ้นยังไงอ่ะ
ยายทิพย์ยืนตรงนี้3 คน
ไปยืนอยู่นู่นดีกว่า
เดี๋ยวเอารถไป
โอ้ จัดฉากจัดฉาก
ไปยังไงขึ้นยังไง เขาอยากไป
ไหนจะไปแล้วบ่ เดี๋ยวนะครับ FC ครับนี่คือบรรยากาศสดๆ โอ้สัญญาณชัดมากตอนนี้เนาะสัญญาณชัดมาก โอ้โหสัญญาณไม่กระตุกเลยชัดมากเนี่ยนะ โอ้โห ครับสวัสดีครับ FC 44 ท่านเนาะตอนนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะพา FC ไป ถ่ายทอดสดอยู่ที่ บ้านจำปาดงเนาะFC อยากไปดูไหมอยากไปดู เขาเอ่ยยังไงอันนี้ บรรยากาศ บรรยากาศอยู่ที่วัดบ้านจำปาดงเดี๋ยวผมจะพา FC ไปดูจำปาดงว่าจะมีใครสวยเท่ากับบ้านท้องไร่ไหมหัวหน้า แต่ละหมู่บ้านเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันนี้ผมก็เห็นแต่อยู่บ้านท้องไร่เนาะผมยังไม่เห็นหลายบ้านเดี๋ยวผมจะพา FC ไปดู เนาะ แต่ว่าก็สวยกับทุกบ้านนั่นแหละ เอา นักปะโทบ่ฮอดกิโลอยู่บ่เทิงหัวนะ ฮะ อยากเบิ้งจำปาดงเพิ่นว่าโอ้ยเดี๋ยวถ้า FC อยากดูจำปาดงเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดที่จำปาดงให้นะครับเนาะ ถ้า FC อยากเห็นจำปาดงกดหนึ่งเข้ามา FC ที่40ท่านตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปไลฟ์สด อยู่ที่จำปาดงไปดูเนาะบรรยากาศขบวนแห่แล้วก็รถเนาะ รถแห่เนี่ยแต่ว่าอันนี้เป็นรถแห่ของบ้านท้องไร่เดี๋ยวผมจะพาไปดู จำปาดงครับผมเดี๋ยวไปดูจำปาดงเนาะกดหนึ่งเดี๋ยวถ้างั้นผมขออนุญาตลงไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จำปาดงบ้านผู้ใหญ่บ้านเหมาเนาะหรือว่า ผู้ใหญ่เทิดก็มีก็จะอยู่ร่วมกันนั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดให้ FC ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะFC 44 ท่านตอนนี้เดี๋ยวกดหนึ่งเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดหนึ่งกดหนึ่งครับถ้าอยากดูจำปาดงเดี๋ยวผมจะพาไปดูเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเดี๋ยวผมจะขับรถพา FC ไปไลฟ์สดที่บ้านจำปาดงไปถ่ายบรรยากาศให้ FC ดู โอเคครับผมเดี๋ยวไม่เกินอีก5 นาที10 นาทีเดี๋ยวผมพาไปเด้อ FC เด้อคุณเม็กปะผมว่าโอ้อยากไปแล้วเบิ้งส่งนี่ <laughs> อ้าวโอเคครับผมสำหรับไลฟ์สดนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่อยู่ที่จำปาดงครับสวัสดีครับ